Badannya besar,
เราพามาดูนะคะ
tangannya kecil.
ลานกางเต็นท์นะคะสำหรับแคมปิ้งนะคะ เด็กๆนะคะ มาเข้าค่ายพักแรมที่นี่นะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ ตรงนี้เป็นแค่พื้นที่นะคะ ด้านหน้านะคะ และเดี๋ยวเราพาไปดูโซนด้านหลังกันนะคะ
Di zaman purba,
นี่นะคะ
dia termasuk binatang karnivora. Kalau lapar suaranya menggema.
เราพามาดูต่อนะคะ ในโซนด้านหลังนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็สว่างมากเลยค่ะ รับรองความปลอดภัยนะคะที่นี่นะคะของเรานะ สามารถจัดกิจกรรมค่ำคืนได้นะคะ นี่คือไฟที่เราจัดให้นะคะ ทุกจุดเรามีหมดนะคะ ความปลอดภัยเรารับประกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ